เวลาเราถักลายระบายริมนะคะ1ลาย เวลาเรานับนะ ตอนที่เราเริ่มต้นมันจะมีแค่3แถวนะคะ อันนี้แถวที่1แถว2แล้วก็แถวที่3พอเราขึ้นชุดที่2มันจะมีอยู่4แถว โดยที่มันจะมีอีกแถวหนึ่งที่เป็นการถักตารางค่ะ ตารางจะเป็นการถัก double crochet โซ่3แล้วก็ double crochet ชุดที่ถักตารางที่เป็นช่องแบบนี้นะคะ มันจะถักขึ้นมาเพื่อที่จะปรับลาย สำหรับการถักชุดต่อไป เวลาถักมันจะถักลงเหมือนกันนะคะ จุดที่มันจะถักลงให้สังเกตมันจะลงตรงเชื่อมต่อระหว่างดอก1หลัก ตรงระหว่างกีบ ตรงระหว่างกีบ แล้วก็ตรงระหว่างหลัก นั่นแสดงว่า1ชุดมันจะใช้แค่3แล้วแถวที่มันจะเป็นตัวกำหนดว่าจะให้ชายเสื้อมันบานออก มันคือแถวนี้ค่ะ แถวที่1ถ้าเราต้องการให้เสื้อตัวนี้มันออกมาเป็นทรงตรงนะคะ แล้วไม่บานมาก ให้เราถัก double crochet ลงไปในช่องนะคะตัวเดียว เวลาถักมันจะถักแบบนี้ ถักลงไปด้านบน1ตัวนะคะ แล้วก็ถัก double crochet ลงไปในช่อง1ตัว แต่ทีนี้ถ้าเราต้องการให้มันบานออกเป็นทรง A หรือต้องการความพลิ้วแถวนี้ค่ะ เป็นแถวกำหนด ถ้าถักแบบนี้ สังเกตตัวนี้นะ double crochet ตัวเดียวลงไปในช่องโซ่ ลายมันจะต้องตรงกัน ของต้นแบบจะยังถักลายชุดเดิมแบบนี้นะคะ ออกมาทั้งหมด3ชุด คุณจะถักกี่ชุดก็ได้ ตรงนี้ให้ลองถักชุดแรกดูก่อน ว่าถักชุดแรกเสร็จแล้วเนี่ยมันบานออกไหม ถ้ามันบานออกอยู่แล้วนะคะ ถักขึ้นไปอีก2ชุด แล้วจบสุดท้ายโดยการบานออกหรือตรงก็ได้ อันนี้แล้วแต่เรา เราสามารถปรับได้ทั้งหมด ถ้าเราต้องการให้มันบานออก เราก็เพิ่มข้างในตรงนี้ เป็น double crochet 2ตัว ลายถักมันก็จะเป็น double crochet 1ตัว แล้วใส่ลงไปในช่องตรงนี้2ตัว แล้วตรงนี้1ตัว ใส่ในช่อง2ตัว แต่ถ้าต้องการให้มันเป็นลายเดิม ถักแค่ตัวเดียว แถวนี้นะคะเป็นแถวที่ต้องระวัง และอีกแถวหนึ่งก็คือการขึ้นลายแถวต่อไปที่เป็นตัว V ถ้าเราต้องการให้ลายตรงกัน เราต้องนับช่องให้ดีค่ะ ความยาวของระบายชายเสื้อเราจะถักกี่แถวก็ได้ อันนี้แล้วแต่เราเลยนะ แล้วแต่ความชอบ ดึงแบบนี้ จบงานโดยการดึงผ่านนะ ทีนี้เวลาเรามาดู เราจะดูลาย เราบอกว่าเราจะเอาลายเดิม วิธีถักลายเดิม ตัวที่เป็นตัว V นะคะ หรือ double crochet คั่นด้วยโซ่3 double crochet มันจะต้องขึ้นที่เดียวกันค่ะ ลายมันถึงจะตรง เราก็มาดู ตอนที่เราจบ เราจบด้วยลายที่มันอยู่ตัวริม ถ้าเราต้องการให้มันอยู่ตรงกลาง ทำได้2วิธี เลื่อนห่วงมา หรือย้อน การย้อนเรานับห่วงให้ดีนะคะ เราจะเริ่มที่กลางห่วงนี้เพื่อให้ดอกมันตรงกับข้างล่าง เวลาย้อนเราก็ถักโซ่1แล้วเอาหัวเข็มเรานะย้อนกลับมา ดึงห่วงขึ้นมา แล้วเราถัก รวบตัวนี้เป็นโซ่ตัวที่หนึ่งถักสองสามแบบนี้นะคะ พอเราได้ตัวนี้เสร็จแล้วมันจะแทน double crochet นะ ตอนนี้เราถักตัว V อยู่ ต่อไปก็เป็นโซ่สามจุดที่มันจะลง single crochet มันจะตรงกับตัวนี้พอดี นี่จุดสังเกตนะคะ แล้วก็โซ่สามมันจะลงตรงกลาง ถ้าเราถักถูกนะลายเราจะลงช่วงจังหวะแบบนี้พอดี ถักต่ออีกหนึ่งชุดลายค่ะ ชิ้นงานที่ถักอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นระบายชายเสื้อของเสื้อรหัส MF129 นะคะ ที่ YouTube เมธินีแฮนด์เมดลองตามไปชมนะคะ ขอบคุณค่ะ